สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยว อะไรนะ
น้ำ
อะไรนะสวน
ลานกางเต็นท์
ลานกางเต็นท์ลานกางเต็นท์
ชิลเว้ยเฮ้ย
ไม่ใช่ชิวเฮ้ย เฮ้ยชิวไหม เฮ้ยชิวไหมใช่ไหมเลยถูกต้องลานกางเต็นท์ลานกางเต็นท์เฮ้ยชิวไหมนะครับ เส้นทางก็จะเนี่ยครับเข้ามาที่เขื่อนขุนด่านนะครับ นะเข้ามาที่เขื่อนขุนด่านจากนั้นก็เจอวงเวียนก็ เลี้ยวขวาครับผมแล้วก็ใช้ทางออกทางที่หนึ่งนะครับออกซ้ายไปนะครับผม ครับ ดูตามเส้นทางไปได้เลยครับ เส้นทางไปง่ายมากครับ นะครับเราก็จะผ่านหน้าเขื่อนนะครับเป็นหน้าสันเขื่อน นะครับเนี่ยสันเขื่อนของเขื่อนขุนด่านปราการชล วันนี้ได้โอกาสมาวันหยุดพอดีครับ เป็นเหมือนวันหยุดนะครับเขาจะเปิดน้ำเขื่อนให้มีการล่องแก่งนะครับมีการล่องแก่ง น้ำนี่ส่วนมากเขาจะเปิดแต่วันหยุดนะครับเป็นวันหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์ ครับหรือศุกร์เสาร์อาทิตย์ประมาณนี้ครับหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับเขาจะเปิดน้ำนะครับจากนั้นเจอป้ายที่เห็นตรงหน้าแล้วก็เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาเข้าไป เลี้ยวขวาเข้าไป ประมาณ200 เมตรครับแล้วก็เลี้ยวขวาอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับถึงแล้ว เลี้ยวขวา ให้เลี้ยวขวาตรงถนน ช่องแรกนะครับอย่าไปเลี้ยวช่องที่สองนะครับเพราะมันเป็นทางเล็ก รถสวนไม่ได้ แล้วขับตรงไป นะครับหลังจากเรามาจากหน้าเขื่อนนะครับเลี้ยวขวาเข้ามาแล้วก็เลี้ยวขวาอีกรอบหนึ่งตอนนี้ก็ใกล้จะถึง ทางเข้าสวน เฮ้ยชิลมั้ยนะครับระหว่างทางก็ จะผ่าน แก่งต่างๆนะครับแก่งน้ำซับแก่งเทียมนะครับแล้วก็มีรีสอร์ทนะครับอยู่ ฝั่งขวามือนะครับ รีสอร์ทฝั่งขวามือนะครับแล้วก็มีร้านค้าร้านขายของชำนี่ครับเยอะนะครับผม
เอาไปดูป้ายข้างหน้าไงป้าย
หลังจากเลี้ยวขวาที่2มาก็ใช้เวลาประมาณ 4-5 นาทีครับก็จะถึงทางเข้าสวนเฮ้ยชิลมั้ยนะครับ เราผ่านบ้านวาลีรีสอร์ทมา เห็นไปไหมครับเฮ้ยชิลมั้ย นะครับแล้วก็เลย งามสายทานไป ครับหลังจากที่เรามาถึงหลังจากที่เราเลี้ยวขวาเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้ก็จะมาเจอทางเข้าของสวนเฮ้ยชิลมั้ยนะครับ ข้างบนก็เป็นสวนส้มโอนะครับก่อนจะถึงสวนเฮ้ยชิลมั้ยก็ถึงสวนส้มโอก่อนนะครับตามป้ายเลยนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไปนะครับ ในจุดนี้นะครับในสวนของเฮ้ยชิลมั้ยเนี่ยเขามีบริการ ล่องแก่งบริการกางเต็นท์นะครับ สำหรับค่ากางเต็นท์ก็อยู่ที่ท่านละ150 บาทนะครับท่านละ150 บาท นะครับดูวิวทางขวามือนะครับดูวิวทางขวามือเนี่ยครับ ติดทุ่งนาแล้วก็ภูเขานะครับวิวสวยงามมาก พอเราเลี้ยวขวาเข้ามาปุ๊บแล้วก็เราก็ดูตามป้ายครับเราก็เดินขับรถไปตามป้ายได้เลยนะครับ
ติดกันกับเฮ้ยชิลมั้ยก็จะเป็น สวนส้มโอ กางเต็นท์ได้เหมือนกัน
สวนที่ติดกันกับเฮ้ยชิลมั้ยก็จะเป็นสวนส้มโอเป็นชื่อลานกางเต็นท์นะครับมันไม่ใช่สวนส้มโอนะครับสามารถเข้าพักได้สามารถเข้ากางเต็นท์ได้ครับ แต่ทางจะเล็กนิดนึงจะไปยังไงเนาะทีนี้ นะครับทางก็จะเล็กนิดนึงครับแต่ถ้ามีรถสวนมาก็ต้องจอดนะครับหาที่ช่องว่างหลบรถให้กันก่อนนะครับ ต้องมีน้ำใจให้เพื่อนร่วมทางครับผม เส้นทางก็จะมีโค้งเยอะอยู่นะครับ ที่ถึงสวนส้มโอทานสวยน้ำใสกางเต็นท์เล่นน้ำได้นะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปที่ไหน
ตามป้ายเลย
เฮ้ยซิลมั้ย
ตามป้ายเลย
นะครับตอนนี้ตรงนี้เขาน่าจะทำก่อสร้างน่าจะเป็นที่พักครับยังสร้างไม่เสร็จ ครับเราเดินเข้ามาที่สวนได้เลย ในสวนก็จะมีรีสอร์ทไว้สำหรับ นักท่องเที่ยวนะครับตอนนี้เพิ่งสร้างเสร็จแค่สองหลังนะครับ สามารถมาพักได้ส่วนราคาน่าจะประมาณอยู่ที่หลักพัน นะครับ ครับดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศตอนนี้เป็นช่วงเวลา เกือบ5 โมงเย็น นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยกันกลับครับก็จะเหลือแต่ นักกางเต็นท์นะครับที่อยู่เนี่ยเห็นไหมครับเต็นท์สีเขียวๆ เป็นเต็นท์แอดมินเองครับเต็นท์ของจ่าพานัว เดี๋ยวผมให้ไปดูนะครับเดี๋ยวพาไปดู ตรงนี้บริเวณตรงนี้บริเวณลานตรงนี้ก็สามารถกางเต็นท์ได้นะครับ แล้วก็ตรงลาน มีตรงลานสวนเงาะสวนทุเรียน ก็สามารถกางได้ นะครับ แล้วก็บริเวณริมตลิ่งนะครับ สามารถกางเต็นท์ได้ วันนี้ก็จะมีเพื่อนกางเต็นท์อยู่ประมาณ 3-4 หลัง ครับ 3-4 หลัง บริเวณรอบๆ ส่วนเต็นท์ผมอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวพาดูรอบๆนะครับ เป็นไงบ้างมาเที่ยวสนุกไหม มาเที่ยวสนุกไหม
สนุก
<laughs> สนุกครับ พูดดิสนุกครับ
สนุกครับ
มาอยู่กี่วันแล้ว มาอยู่กี่วันแล้ว กี่วัน กี่วันแล้ว3 คืนแล้วพรุ่งนี้วันนี้คืนที่4ใช่ไหม ครับ ก็มาอยู่เหมือนกับเป็นบ้านตัวเองเลยนะครับ เหมือนกับเป็นที่ของตัวเองเลยนะครับอยู่ 3-4 วันแล้ว ครับ มาเที่ยวทั้งทีครับเที่ยวให้มันเต็มที่ครับเที่ยวมันเต็มที่ เดี๋ยว ในข้อมูลส่วนอื่นเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ข้อมูลห้องน้ำ ครับ ยังไงมีกี่ห้องอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวพาไปดูอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวพาไปชม ธารน้ำไหลก่อนดีกว่า นี่นะครับอย่างที่บอกไว้ที่ต้นคลิปนะครับบอกไว้ที่ต้นคลิปว่า วันหยุดนะครับน้ำจะค่อนข้างจะ ไหลแรงเนื่องจากทางเขื่อน ได้ปล่อยน้ำให้สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับไว้ล่องแก่งแล้วก็เล่นน้ำ นะครับ ในบรรยากาศครับ จุดนี้จะเป็น นะครับจุดสำหรับเล่นน้ำสำหรับเด็กนะครับเป็นน้ำตื้นสามารถเล่นได้เด็กเล่นได้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงโน้นครับจะเป็น แอ่งเป็นน้ำลึกนะครับถ้า เขื่อนเขาปล่อยน้ำลงมาก็ ระดับน้ำก็จะสูงขึ้นครับผู้ใหญ่เล่นดีครับเด็กก็เล่นได้แต่ต้องระมัดระวัง นะครับ เนี่ยสำหรับท่านที่มาเที่ยวนะครับสามารถ มาถ่ายเซลฟี่กับ ทุเรียนนะครับทุเรียนได้ตรงนี้ทุเรียนใกล้จะสุกแล้วครับตรงนี้ ต้นนี้จะมี 4-5 ลูก ทุเรียน แล้วก็ข้างในก็จะเป็นสวนต้นเงาะ ครับกำลังเป็นลูกเขียว หน้าฝนนะครับน่าจะสุกแล้ว หน้าฝนใครที่ชอบบรรยากาศหน้าฝนมาดู สวนเงาะนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวต่อไปไปดูห้องน้ำกันครับ ข้างหน้าจะเป็นจุด บริการนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยว ใครที่มาแจ้งก็สามารถมาติดต่อได้เลย สำหรับค่าบริการนะครับในสวนของเฮ้ยชิลมั้ย ค่ากางเต็นท์ผู้ใหญ่ท่านละ150 บาท นะครับเด็กท่านละ50 บาทนะครับ จุดนี้ครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับการบริการเข้าห้องน้ำคนละ5 บาท นะครับ หลังจาก 6 โมงเย็นถึง 9 นาฬิกาของอีกวันหนึ่ง สามารถใช้บริการได้ฟรีครับ นี่ครับ สำหรับห้องน้ำนะครับจะแยก เป็นชายหญิง ให้เรียบร้อยนะครับ ห้องอาบน้ำ ของจะมีสองห้อง ก็ห้องน้ำมี2ห้อง แยก ชายหญิงเรียบร้อย คนละฝั่ง
เดี๋ยวไปดูภายในห้องน้ำกัน
แล้วก็มีจุดบริการ สำหรับ ล้างจานนะครับมีจุดบริการสำหรับล้างจาน เดี๋ยวจะเข้ามาดูในห้องน้ำกันครับว่าเป็นยังไงขออนุญาตห้องน้ำผู้หญิงนะครับ มาดูห้องน้ำผู้ชายกันต่อครับ ห้องนี้จะเป็นห้องอาบน้ำ ครับมีฝักบัวครับมีจุดวางสบู่ แล้วก็มี ที่แขวนผ้าเรียบร้อย เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศในช่วงเย็นนะครับว่าจะเงียบสงบขนาดไหน ไปกันเลย ไปแล้วไปแล้วรับหน่อยรับหน่อย สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ฝากพี่น้องทุกคนติดตามรับชมนะครับช่องของจ่าพานัว นะครับและติดตามรับชมคลิปนี้และคลิปต่อไปว่าจ่าพานัวจะพาไปเที่ยวไหนหรือจะทำคลิปอะไรให้ดูฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ แล้ว